ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จุดเทียนมงคล สองเล่มนะคะด้านบน ฐานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง
พร้อมกับจุดธูป10 ดอกเพื่อเป็นการไหว้ฟ้าดิน เทวดาฟ้าดินนะครับ
ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะในการ ไหว้เทวดา10 ทิศนะคะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา อคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมะ
พร้อมกับจุดธูปที่พัน